สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุขคนจ้ามื้อนี้แม่จี้ สิมาอัปเดต งานเป็นมื้อที่สองกลางวันเลยพี่น้อง ลูกสาวใบบุญนอนเลยพี่น้อง น้องชายนอนนำกันเลย เขาสิมาอันถ่ายก็เดี๋ยวเพิ่นบ่ทันได้รับเพิ่นมาเบิ่งเพิ่นรับเลยพี่น้องกินนมรับแต่เช้าเลยเมื่อคืนนี่เพิ่นนอนดึกพี่น้องเอ้ย ดึกจึงได้นอนลิ้นนำผู้ใหญ่ หิวนอนเลยนอนแต่เช้ามื้อนี้ แม่จี้ก็สิได้ถ่ายภาพรวมหมด เด้อพี่น้องเด้อภาพรวมเลยในงานของนางกุ้งนี่แหละ อันนี้ก็การกะเกียมของ ในงานเพิ่นเนาะ มีป้าแล้วก็แม่เฒ่ามาซอยงาน หยิบขันหมักเบงแล้วก็เฮ็ดบ้างสอทุ่งนะพี่น้องเด้อ
จีบขมากกอกยาได้
จีบ คำหมาก คำหมากกอกยาเด้อพี่น้อง
ผ้ายอดมุก
ขายยนหมก แม่จี้ก็บ่จักมีแต่ให้ผู้เฒ่าแก่เพิ่นชี้แนะเด้อพี่น้อง
แล้วก็ยอดผ้ายตูมผ้ายนั่นนี่ อันนี้จ้ามันยังพันพก
เฮ็ดหยังยังบ่เป็น ถ้าเอื้อยถ้าน้องยังมายังบ่ทันมาครบ อันนี้ก็งาน อันนี้ก็เครื่องกะเกียมให้เพิ่นพี่น้องเครื่องเพิ่น เพราะว่าเฮือนแม่จีดมันต่ำเลยบ่ทันได้ใส่ กระโจมเลยพี่น้อง ใส่ได้แค่จังส่ำนี้ มันคา สังกะสีเฮือนมันต่ำพื้นมันต่ำ แล้วก็ของกินของนางเนอะ ผ้าขาวก็มีไข่มีหมกหน่อไม้มีปิ้งปลาไก่ มังไม้ขนม อันนี้คือผ้าขาวของนาง แล้วก็น้องยังภายในมาครบก็สิได้เฮ็ด ต่อไปมีฮีตประเพณีหยังก็ให้เฒ่าแก่เพิ่นชี้แนะเพราะว่าแม่จี้ก็บ่เคยผ่านประสบการณ์ตัวนี้มาก่อนนะพี่น้องเนาะ
ไข่หน่วยนึง ไข่เสี่ยงนี่
ส่งสการเป็นพรุ่งนี้เด้อถือวันคานเลยพี่น้อง พรุ่งนี้ส่งสการ ถ่ายภาพรวมไปเบิ่งทางด้านบนครัวอยู่ครัวกินนะพี่น้อง อันนี้คือบ่อนแต่งครัวอยู่ครัวกิน เด้อพี่น้อง
กินได้ก็ยาก ยาแก้พิษก็มี
บ่เฮาสิ ถ้าเว้ากินได้ก็อย่าเฮาบ่เชื่อใจเฮาบ่
ตำมะฮง
ได้
นี่ก็มีแต่เอื้อยแต่น้องมีแต่ลูกแต่หลานและซอยงาน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
ถามเนี่ยบ่ถามเนาะถามคนนั้น
ยำมะฮงตำมะฮงหับแขก มาอบอุ่น งาน แม่จี้สิขออนุญาตถ่ายภาพรวมเลยเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ ประมาณนี้ อันนี้เครื่องตำส้มเลย ซอยหอม
มาหอมรวมค่ะป้า
เฮ็ดกินค่ะซอยหอมลาบหมู ได้ออกไปเอาอีกได้หมู
โอ้อันนี้นะ
เพราะว่ามันบ่พอ
เออ
ไปเอาปลาแล้วบ่มีปลาบ่ได้ซ้ำปลาหาบ่ได้ก็สิได้เอาหมูนี่แหละมาเฮ็ดกิน
เจ้าเกี่ยวให้เขาออกไปโลดยันเขาเอาขามันบ่มันเว้านะ
เขาไม่ใช่เอาดอกหอ
เอาน้ำเพยเอานี่มิง
เว้าเออเว้าบ่ได้แล้วนะ
มันบ่มีเบอร์โทรมันบ่
บ่มีแล้วเฮา
มันมีเฟซมัน
ฮะ
มีบ่
มีเฟซ
เอออีนางมีแหละโทรเด้อนางโทรบอกมันว่าให้เอาเมียนให้โลเท่าไหร่วะ
ยักเลย
โทรถามมันเลยแล้วโทรเด้อ
เออเรื่องจังไทย
70 80นี่แหละคันแม่นอันงามกะ
เอามาเฮ็ดตอนเพลนนี่แหละ
เออ
เพราะว่า ตอนนี้เฮาเฮ็ดปั้นเช้าตอนเพลนเลยแกงหน่อไม้นำบ่มันบ่ได้ป้าว่าจะได้ป้าพะทอดเอาตำ
หมูโล80เห็นมันเอาลงเฟซขาย
ฮะ
มันเพิ่งใส่ในหน้าใส่พวงลาย
ว่าเพิ่นป้าขัน80ก็เอาอยู่บ้านเฮาดีกว่าบ่
อืม
เงินไอดอนก็80
เห็นมันเอาลงเฟซ80 หมู
ไปชิดขาแล้วสาว
ชิ้นก้อนคือกัน
อืมเอาแล้วก็เอา
อ่ะบ่ออกดอกนอกซั่น
เอาบ่มันได้นะ
มันเผื่อเฮาสิออกก็เสียเวลาน้ำมันรถอีกเอาบ้านเฮาเอา
นี่ช่วยนางน้ำปลา
คัน 80ได้คัน70 75ยังว่าลดราคาน้ำมันหั่นนะ
อืม
เนาะ
อัน80บอก
เอามาอีหอมรวมป้ามันน้อยใส่ผักพักละ
เอาไว้นางว่า 80
80เห็นลงเฟซขาย
อันนี้ก็ทางลงเซพี่น้อง บนลงเซ มื้อแลงก็ลอยกระทงงานในบ้านก็มีงานลอยกระทงเด้อพี่น้องแล้วก็มีบุญน่ะบั้งข้าวหลามนำ
ใช่ค่ะ ช่วยถึงบ่
แขกคนเฮาก็ยังบ่ได้มาปานใดเด้อพี่น้อง เพราะว่าคนเอื้อยน้องก็หากะหับฮู้มามื้อนี้แหละเอื้อยเพิ่นก็สิมาแต่สวรรค์อ้ายเพิ่นก็สิมาแต่เวียง ก็สิหลายพี่หลายน้องหลายลูกหลายหลานมาอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ตอนนี้ก็ มีแต่คนบ้านมหาไซเมือง
คนไม่ได้แล้วเขาก็เบิ่งนี่แหละ
นี่แหละ เอื้อยน้องบ้านเหนือมหาไซคุ้มห้วยโมงเฮานี่แหละ
บอกอย่าไว้เบิ่งนั่นแหละกะคนบ่หลายก็ใส่
มะฮุงเฮานี่ พ่อบ่
เออนะเขาตู้
ประตูก็มาบ่ พ่อนั่นเนาะ
มาเล่าเบื่อมา
เออเอาโต๊ะซื้อนะอันนั้นป่งหมดแล้ว
เด้ตัวน้อยเด้
เออ
เราควบเอาตัวน้อยลงของแข้ง
มันอันนั้นตัวน้อยนะมันอันนั้นได้
บ่แม่นคาสโลหมดกกบ่
เออมันข้างเอาแล้วตัวน้อยนะมันแก้นได้มันบ่ได้
ยาจังได้กะเฮ็ดหมดนั่นแหละ ยามปะเมียดบ่ให้มันอันนั้นต้องได้ยามตลอด ดังติ้วติ้ว <laughs> แม่ค้านี่แม่นครัวนี่คักแล้วดังติ้ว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 อ่ะ
ติ้วนะ
ปรุงก็มีซื้อดังติ้วติ้ว
เอามาจานมาบาท
อันนั้นเลยสักมามันบ่ได้มาบ่
ไป
เมียไอ้รุ่น
มามื้อนี้แหละกำลังแต่งเครื่องเขาก็สิออกมามื้อนี้ก็ฮอด
ไอ้รุ่นเนาะ
ป้า มาแล้วมามื้อนี้แหละ
ม้วนเนาะ
ว่าอะไร อันทาดกับพวกพบซึกพบเสียคือว่าเลาะมาเลย
เออ
จน
ลาบหมู ลาบหมูหับแขกหับคนเด้อพี่น้องอร่อยมาซิมแม่ครัวเฮ็ดดังติ้วติ้วหนึ่งเบิ่งให้มื้อนี้ เออคักเลย
ไม่ครัวหรอ
อ่ะ
ได้แล้วบ่
ติ้วติ้ว
ในติ้งก็บอกเออ ตักบาทพี่โตไปเสิร์ฟเด้อ
แซ่บแซ่บแซ่บบัดนี้ลาบหมู
เอาเพชรแน่ยังมาเพชร
มาเด้อเด้อมันหายอกโอกอยู่มันจากมาฮะ
เอา
บัดนี้เฮาก็ย้ายผ้าขาวผ้าน้ำเลยพี่น้องแล้วแล้ว ย้ายเข่าผ้าขาวฮับแขก พักงาน ย้ายเข่า เสิร์ฟข้าวเสิร์ฟน้ำเออน้องมิแต่พี่แต่น้องเฮาประมาณนี้แหละ อันนี้อ้ายนางกุ้งนะพี่น้อง อ้ายเพิ่นอ้ายผู้ทิศบ่ทิศบ่ในทิศนางกุ้งบ่โหนี่ อันนี้ก็แมน อ้ายค่ะ จกข้าวเตรียมข้าวยาย อันนี้กระหมูของอ้นน้อยมาซอยงานเด้อ นางใจ แล้วก็ นางพ่อ พ่อก็มา หมู่ของป้า อันใด บ่มีมีแต่บวงเล็กเอาลงรถ แม่บริซื้อบวงย่างน่ะแม่บวงเล็ก นี่ไอ้เคยเพิ่นน่ะ เคยของนาง ก็นางอยู่นะก็อ้ายแม่ไอ้ผู้เสือสีบัวนี่อ้ายเพิ่นเสือสีดำนะก็ อ้ายเพิ่น เสือสีบัวนี่อ้ายเคยเลยเห็นไหม แอร์ จับ ก็ขอจักเป็นเดี๋ยววูบวาบวูบวาบอยู่ อันนี้เฮาก็กะเกียมโอเค กินข้าวเด้อกินข้าวเด้อแล้วจังเฮ็ดอีกแต่จะกินแล้วข้าว เออกินข้าวค่ะกินข้าว เวมา พี่น้องคลิปนี้มาหอนี้มากินลาไปก่อนเด้อฝากติดตามคลิปหน้าเด้อขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เด้อจ้า ลาไปก่อนพี่น้องบ๊ายบาย